เอยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับอองลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE โชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ ไม่ต่อยไม่ต่อย
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
รู้จักครับ
รู้จัก
เห็นใน TikTok
เคยได้ยินชื่อ เคยได้ยินชื่อครับ เคยดูเป็นแค่ซีนที่เขาคัดมาเป็นช็อตๆนะครับ แต่ยังไม่เคยดูแบบเป็นเต็มเรื่องครับ น้อยน้อยนะครับ
น้อยมากเลยน้อยมาก
แต่เราก็
เคยมีเกริ่นนิดนึงในรายการตอน The Brothers ป่ะครับช่วงเพราะว่ามันมี EP หนึ่งที่เรา
จะมี EP หนึ่งที่เราแบบว่าได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับที่ทำเรื่อง
ใช่
2499 เลยครับผมเป็นเหมือนแบบให้พวกเราเนี่ยได้ลองเล่นซีนบู๊ดูครับผมแต่ว่าเป็นซีนบู๊ที่ทางผู้กำกับอ่ะคือเขาเป็นคนคิดขึ้นมาแล้วให้พวกเราแต่ละคนเนี่ยเล่นว่าจะเป็นตัวละครตัวไหน แล้วเราก็จะมีซีนคิวบู๊มีต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตพวกเราก็เคยได้ทำงานกับผู้กำกับที่แบบว่าเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็ผู้ปั้นให้พี่ติ๊กของเราแบบเป็น legend ในตอนนั้นเลยฮะ
เราได้เตรียมซีนหนังซีนหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่อง 2499 มาให้ได้ชมกัน
ได้เลยครับ
นั่นก็คือซีนวันเราพาเป็นเมียเราต้องอดทนนั่นเอง
โอ้โอเคครับ
วลีเด็ดวลีเด็ด
เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปปี 2540 เพื่อดูหนังเรื่องนี้กันนะ
ได้ครับผม
จัดไปครับ
พูดดีๆกับพวกมันนะไม่มีประโยชน์หรอก แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เราจะยังไงต่อล่ะ
เรากับไอ้ปูไอ้ดำแตกกันแล้ว
นั่นน่ะสิ
มันชอบความวินเทจอะพี่ เหมือนแบบ
ใช่ใช่
หาเรื่องกับเราไหม
ภาพสวยมากเลยแสงสีอะไร
มันอะ
แบบทั้งเสียงทั้งภาพอะไรเงี้ยมันแบบมี mood แบบ
ไอ้สองตัว
mood เก่าๆมา
มันก็หมาบ้าเราดีนี่เองอะ
กวาง กวาง
ช่วงเนี้ย
ใครคือกวาง
ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ย
ถ้าจะออกไปไหนมาไหนอะ
ฝรั่งมากเนาะ
ก็บอกไอ้แหละ
รู้สึกไหมเหมือนแบบ
ให้มันไปเป็นเพื่อน
แบบ influence
แดง
โอ้แดง
หมู่เนี้ยเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันนานแล้วนะ
อะไรนะพี่
เสาร์เนี้ย
ใครพี่กันนะ
ไปบางปูกันไหม
ติ๊กใช่ไหม
ใช่ป่ะ
มีคนหลายคนหลายคนบอกนะว่า
นิดนึง
ว่า
นี่มุมนี้
หลายคนบอกมาว่าครับว่าพี่กันเป็นลูกชาย
ลูกชาย
ของพี่ติ๊กเพราะว่ามีความแบบหน้าคล้าย
นะ
แต่พี่ติ๊กหล่อมากเลยช่วงนั้น
ใช่หล่อมากหล่อมาก
เราไม่ว่าง ช่วงเนี้ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะก็อย่าออกไปไหนเลย
ก็มันเบื่อนี่ เดี๋ยวเนี้ย
บันดาลโทสะ
แดงหน้าบึ้งกับพาทั้งวันเลย ไม่ค่อยเอาใจพาเหมือนเมื่อก่อนมัวแต่ยุ่งอยู่ในพวกกุ้ยข้างถนนนั่นแหละ
ว้าเป็นเมียเราอ่ะต้องอดทน
เท่เกิน
เข้าใจแล้ว
เท่มากฮะ
เข้าใจแล้ว คนนี้นางเอกใช่ไหมครับ
พอมาได้
ไม่ใช่เหรอ
พอ
มันจะมี storyline ของหลาย ๆ คนไหม
ใช่
ใช่ไหม
คิดว่าโอเคจบแล้วครับนี่ฉากในตำนานครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมหล่อหล่อ
พี่ติ๊กเขายังแบบว่าคงความหล่อไว้ตั้งแต่ยุคสมัยตอนนั้นจนถึงตอนนี้ครับเป็นคนที่เขาเรียกว่าการเวลาไม่สามารถทำอะไรพ่อติ๊กของเราได้เลยครับ
หล่ออมตะ
หล่ออมตะมากๆครับคือเข้าใจแล้วครับว่าทำไมแบบว่าถ้าเป็นแบบคนที่ดูเขาเรียกว่าคนที่เกิดทันแบบยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมแบบหนังเรื่องนี้ถึงแบบว่าฮิตเขาเคยได้ยินว่าแบบหนังเรื่องนี้แบบฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยช่วงสมัยที่แบบหนังได้ปล่อยมาช่วงแรกๆอะไรเงี้ยคือคุณพ่อคุณแม่กันอะเคยดูครับแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่ติ๊กเขาดังจากหนังเรื่อง 2499อันธพาลครองเมืองนะคือตอนนั้นคือแบบไม่มีใครไม่พูดถึงพี่ติ๊กแล้วก็ทุกคนแบบอยากจะเป็นแดงไบเล่หมดเลยอะไรเงี้ยครับแบบเท่มากๆอะไรเงี้ยครับไม่มีครับคือชีวิตจริงคือพี่ติ๊กเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีมากๆครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็น แล้วก็เวลาคุยเนี่ยพี่ติ๊กจะคุยกับเราด้วยเหตุและผลครับผมเขาจะไม่มีแบบเหมือนในหนังที่เฮ้ย PROXIE แบบว่าเป็น PROXIE ต้องอดทนไม่มีครับแต่แบบเขาจะพยายามเราคุยด้วยเหตุผลแล้วเขาจะแบบมีความ soft มีความนุ่มนวลคือพี่ติ๊กแบบน่ารักมากๆครับ ไม่มีอะไรที่พูดไม่ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าพ่อติ๊กคือสุดยอดครับผมไม่รู้จะหาที่ติตรงไหนเลยครับคือเขาแบบเก่งมากๆแต่ว่ารู้สึกว่าหลังจากที่กันได้ดูซีนเมื่อกี้กับพี่ติ๊กตอนปัจจุบันต้องบอกว่าซีนตอนนั้นคือพี่ติ๊กอาจจะด้วยความที่พี่ติ๊กอาจจะยังสมัยหนุ่มใช่ไหมครับพี่ติ๊กแบบตัวเล็กมากๆเลยแต่พอมาเจอพี่ติ๊กตอนนี้ครับพี่ติ๊กตอนนี้แบบโอ้โหเวอร์ชันเหมือนแบบว่าอัปเกรดมาแล้วครับตอนนี้พี่ติ๊กแบบบึกมาก
level up
กล้ามแบบจนผมตกใจว่า
level max ตอนนี้
ไม่เคยคิดว่าพี่ติ๊กเขาจะผอมขนาดนี้ในตอนนั้นครับตอนนี้เขาแบบบึกเท่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนขอเป็นตัวแทน PROXIE ขอบคุณพี่ติ๊กแล้วกันครับ ขอบคุณที่แบบเอ็นดูพวกเราแล้วก็ตั้งใจทำหลาย ๆ อย่างเพื่อสนับสนุนพวกเรามาตลอดครับ แล้วก็จะตั้งใจต่อไปครับ แล้วก็พี่ติ๊กหล่อมากครับ
พี่ติ๊กหล่อมาก
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองให้ acting ตามซีนเมื่อกี้ก็ได้ครับว่า เมียเราต้องอดทน
ต้องเป็นพี่กันครับ
เขาจำบทมาครับ
เขาจะเป็นพา
ไม่เราต้องวนอย
ขอพาได้ไหมขอพาได้ไหม
พาต้องวนอยออกพาต้องวนอยออก
พาดู
ไม่เอาไปเลยเหรอ
สวย
ยังไม่ถึง
แบบว่าแบบแบงค์ช่วงนี้ไม่ได้พาไหนเลยพาแบบพาไปเที่ยวหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยไหน
พูดเสียงปกติได้ไหม
เอาได้เอาพาไปชั่นแบบเสียงถึง
พอเสียงสองนี่
เสียงสองก่อน
เสียงสอง
เลย พาไปเที่ยวเลย
ไม่รู้
นี่ก็เก่ง
ไม่หรอก เราไม่ว่างช่วงเนี้ยถ้าจะออกไปไหนอะช่วงนี้ถ้าจะดีอะถ้าช่วงเนี้ยถ้าไม่ออกไปไหนก็จะดีมากเลยนะแล้วเหมือนพาเขาจะโวยวายโวยวายใช่ไหมครับ
โวยวายแล้วโวยวายแล้วโวยวายแล้วโวยวายโวยวาย โยนหมอนโยนหมอน
โยนหมอน
โยนหมอน
เดี๋ยวนี้แดงอ่ะไม่มีเวลาให้พาผมแต่ก่อนเลยเอาแต่ไปยุ่งกับแก๊งไกลไปเอาแต่ไปยุ่งกับแก๊งอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้แดงไม่สนใจพาเลย
พา เป็นเมียเราอ่ะ ต้องอดทนนะเป็นเมียเราอ่ะ ต้องอดทนนะ เป็นเมียเราอ่ะ ต้องอดทนนะ
ตัว ครับผ่านครับเลิกกอ
โปรดิวเซอร์มา
เหมือนคู่หลังอยาก
คู่หลังเขาก็อยากลองใช่ไหม
อยากลองมา
คู่กรคิมไหมฮะ
อยากเป็นพี่โป๊อ่ะ
อ๋อฉากนั่นเหรอ
ไม่อยากเลยครับกรเป็นพี่พากันเลย
พี่พา
พี่พา
Sound speed
กล้อง
and action
Action
เนี่ย แดง
แดง มัวแต่ใช้เวลาอยู่กับพวกนั้นแหละ ไม่มีเวลาให้พัก
นี่เลย เป็นเมียเราต้องอดทน
เป็นเมียเรา ต้องอดทน
เก่งมากเก่ง
ไม่นาน
ช็อกอยู่อะครับ
ช็อกอยู่ช็อกอยู่
ไม่มี love scene
ไม่มี love scene
ไม่มี love scene ไม่มี love scene
อันนี้มันสัมภาษณ์สื่อวะเนี่ย ฝากเพลง Crazy Love รักบ้าบอของพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถติดตาม MV ของพวกเราได้ใน YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า Crazy Love รักบ้าบอหรือว่า PROXIE ก็ได้ครับผม แล้วก็พวกเรามีช่องทางการติดตามโซเชียลทุกๆช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IG นะครับ เป็น Facebook เป็น Twitter หรือว่าเป็น TikTok นะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า proxie.official ก็จะขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็พวกเราก็จะมีโซเชียลส่วนตัวด้วยนะครับมีทั้ง IG แล้วก็TikTok นะครับผมเพียงพิมพ์ชื่อพวกเราแต่ละคนแล้วก็ .proxie ครับผมฝากพวกเรา PROXIE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆ ทุกๆคนด้วยนะครับผมแล้วมีโอกาสพวกเราก็จะได้เจอกันตัวเป็นๆครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ในชั้นนี้เชื่อมันปะ
มันนี่หนึ่งเอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยดีดีดีเก็บไว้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 
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวพี่กันกับกรต้องคอยสลับ
คอยสลับ
ฟันปลากันไม่ให้บังแบบ
เฮ้ยก่อน
เฮ้ย
ก่อนว่าไงนะฮะ
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแบบมีอะไรลง